YouTube คนบ้านนอก
นี่นะครับพี่น้องครับ หม้อหาอยู่หากินของเรานะครับผม นะครับ แถวๆนี้นะครับผม นะครับผมมีหลายที่หลายทางนะครับ นะครับ วันนี้ก็สิมาเฮ็ด อันนี้ครับสิมาปัด ลวดครับผมลวดในยางล้อรถนะครับผม นี่ผมใช้ยางล้อรถยนต์นะครับผม นี่ก็ ลองปาดดูนะครับพี่น้องครับผมไม่รู้ว่า มีดผมมันจะเข้าไหม นะครับผม สิปาดเอา นะครับผมสิปาดเอาขอบแล้วก็เอาไปเห็ดที่บ้านนะครับผมเพราะว่าฝนมันสิตกแล้ว นะครับผม ครับ ผมบอกขยะครับผม เดี๋ยวลองปาดดูนะครับพี่น้องครับ ว่ามันสักปานไหน ครับผม สักหมกใดเนาะพี่น้องเนาะ ลองปาดดูนะครับคัตเตอร์มันจะทำงานได้ไหมหนาโพดพี่น้องเด้อ ลวดครับผมไปทำพะเนียดหรือว่ากรงนก ระวังนะครับ คัตเตอร์มันคมเนี่ยพี่น้องเอ้ย คัตเตอร์ก็คมอยู่เนี่ยพี่น้องเด้อ ระวังมือหน่อยนะครับ อันตรายนะครับผม แต่ก็ต้องทำนะครับ ระมัดระวังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับปาดไปประมาณนี้นะครับผม มันหนาคักนะครับผม เลาะดูก่อนนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ เลาะให้ลวดแล้วนะครับผม เดี๋ยวค่อยเอามีดใหญ่มาปาดครับ ลอกเลย ลวดสวยครับ เหลือแค่นี้พี่น้อง ตัดแล้วครับผม นะครับพี่น้องครับต่อมีดใหญ่มาเลาะก่อนนะครับผมไม่ไหวครับคัตเตอร์ไม่ไหวครับ เดี๋ยวมีดใหญ่มาเลาะออกก่อนนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ดูพี่น้องครับลมพายุแรงครับผม ผมไม่สามารถจะทำคลิปนี้ให้มันจบได้นะครับผม นะครับพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมแรงด้วยนะครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวต่อนะครับพี่น้องครับ นะครับผม เดี๋ยวทำคลิปต่อครับผม ไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับผม นะครับพี่น้องครับ จาก ผมก็ไปตัดมาแล้วนะครับผมเนี่ยครับ ใช้แรงหน่อยเนอะพี่น้องเนอะ ก่อนจะตัดออกมาได้ก็ยากลำบากแสนเข็ญเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ นะครับตัดเอาขอบมาแบบนี้ เริ่มแรกก็เลาะแบบ ที่เมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ฝนตก ก็เลยเอาโทรศัพท์ เอากล้องมาเก็บก่อนแล้วก็กลับไปครับผม ถึงฝนตกก็ต้องทำนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับผม ที่อยากรู้การเลาะนะครับผมเดี๋ยวนี้เราก็มาเลาะกันต่อเลย นะครับผมปาดกันต่อเลยครับพี่น้องครับ ต่อออกก็ได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้ชำนาญครับผมก็ครั้งแรกอยู่ครับผม การปาดยางแบบนี้นะครับ ลำบากหน่อยทุลักทุเลหน่อยนะพี่น้องนะ สำหรับ FC ต้องสู้ครับผม นี่ครับ ถ้ามันได้ที่แล้วก็ไปเรื่อยๆครับผม มีดคมหน่อยเนอะพี่น้องเนอะ ต้องใจ มีดที่มันแข็งแรงหน่อยไฟหลับมั้ง ปิดเหรอ ปั๊มน้ำเมนตัด เนี่ยครับเอานิ้วโป้งดันไว้ครับผม ดันก็เฉือนไป ให้ถึงลวดเนอะพี่น้องเนอะ แข็งตัก ก็ผู้ช่วยมาตอนสุดท้ายนะครับผม ตำรวจมาตอนจบ โว้ย นะครับผมอันนี้มันดีออกมาครับ เดี๋ยวเราก็ต้อง เลาะไปอีกนะครับผม นะครับปาดให้ถึง ลวดเลยพี่น้องเลย แล้วก็ เลาะไปเลย นะครับ ทีนี้ง่ายแล้วครับผมนี่ครับ น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิต หล่อลวดยางรถยนต์ นี่ครับ ถ้าเราจะเอาไปเผาไฟก็ง่ายครับพี่น้องครับแต่ลวดของเรามันจะอ่อนตัวไปครับ นะครับผม เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง นะครับผมเพราะว่าอัน ไม่ได้รู้กล้องครับพี่น้องครับ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อทุกคน นี่ครับ เรายางออกไปก่อนครับผม ต้องรีบทำครับ เดี๋ยวค่ำครับผม เผื่อมีพี่น้อง ลองวิชา นี่ไปใช้ วิชา แบบ ทุลักทุเล <laughs> พี่น้องเอ้ย สำหรับ FC ทำได้อยู่แล้ว อดใจรัวพี่น้องเอ้ยถ้าคลิปยาวไปนะครับผม ทำไงได้นะครับผมต้องให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ก็ไม่เชิงครับผมเมื่อกี้ก็ ฝนมันตกไม่รู้ตั้งกล้องยังไงครับ ไม่ได้ปิดบังครับผม นี่ครับ นี่ครับ ออกแล้วครับผม นี่ครับผม ออกแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เส้นสวยครับพี่น้องครับ เส้นใหญ่ดีครับผม สวยครับ เส้นสวยครับ ใหญ่กว่ายางมอไซค์พี่น้องเอ้ย สวยดีครับ นะครับผม ถ้ากล้องไม่ติดก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้รู้กล้องนะครับ ฮะ เออ โอ้ยาว พี่น้องเอ้ย ยาวโคตร สวยครับ ลวดสวยด้วยนะครับพี่น้องครับ ลวดสวยครับ ยางนี่ค่อยลอกที่หลังนะพี่น้อง แนมเราได้แบบนี้ก่อนเถอะ ขอได้แบบนี้ครับ ยางนี่ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้สวยงาม แข็งแรง นะครับผม ยาวหน่อยเนอะคลิปยาวหน่อยเนอะพี่น้องเนอะอดทนดูเอาเนอะพี่น้อง นี่ก็เอาเป็นเส้นก่อนนะครับผม เส้นลวดก่อน อย่าไปดึงผิดรูปผิดร่างเนอะพี่น้องเนอะ ดึงไปตาม กฎของมันนี่เลยครับพี่น้อง กฎลวดของมันเนี่ยดึงไปตามเนี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องดึงผิดรูปผิดร่างมันจะไม่สวยนะครับ นี่ เส้นหนึ่งครับผมเก็บมา แล้วก็เก็บไปตามระเบียบของมันนะครับ อย่าไปขัดใจมันเนอะพี่น้องเนอะอันเนี้ยลวดแบบนี้มันชอบขัดใจนะครับผมมันชอบขัดใจเราแต่เราก็อย่าไปขัดใจมันเนอะพี่น้องเนอะ ถ้าเราขัดใจมันทีไรมันไม่สวยเลย นี่ต้องหา จังหวะมันเนอะพี่น้องเนอะหาลายมันนะครับ หาลายที่เราจะม้วนมันนะครับ โอ้ลวดแข็งแรงสวยดีครับ เดี๋ยวจะทำอีกลูกหนึ่งครับผม นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนพี่น้องท่านใดนะครับผม ไปปาดก็ระวังมีดหน่อยเนอะพี่น้องเนอะ เนี่ยครับเส้นเดียวเนี่ยครับ นี่พี่น้องเส้นเดียวครับได้คนเยอะเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเส้นเดียวครับ อันนี้ลวดเส้นเดียวนะครับผมอันนี้มันมีทั้ง4เท่าไหร่ปะ4เส้นนี่พี่น้องเนี่ยเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยพี่น้องนี่ เดี๋ยว มี5เส้นครับผมมีทั้ง5เส้นนะครับ อันนี้ยังเหลืออีก4เส้นอยู่ครับผมนี่ครับพี่น้อง เส้นหนึ่งผมเอาออกมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้ได้โคตรหลายเลยพี่น้อง นะครับผม นี่ทำคลิปวิธีการเอาลวดออกนะครับผม พี่น้องท่านใดชอบหรือว่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปเลาะ หมูยางนี่ออกนะครับผมเอาขูดออกก่อน เอาอะไรขูดก็ได้ คัตเตอร์ขูดก็ได้พี่น้อง เนี่ยเราแบบนี้ครับ เนี่ยครับเราออกให้หมดนะครับผม ความสวยงามแต่ต้องใจเย็นนะพี่น้องเนอะ ใจร้อนคนใจร้อนมันทำไม่ได้เนี่ยพี่น้องนะ ต้องคนใจเย็นหน่อย นี่สวยครับได้ลวดมาก็ต้องทำอีกแล้วเนี่ยครับ เส้นใหญ่ครับใหญ่กว่ามอไซค์ครับผมสวยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำพะเนียดดูนะครับผม ลองทำดูนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยทำ คนเราไม่ทำก็ไม่รู้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เอาลวดยางรถยนต์นะครับผม ยางมอไซค์ก็จะทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมก็มันเหมือนมันดูงานมันง่ายเกินไปเอาแบบงาน ยากๆหน่อย <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับผมเจอกันคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ